Bounce.
วันนี้หนูจะตีให้ได้
เอ้ย เมื่อย
Yes ทำลูกสนุน ลืมปิดโหมดซอมบี้
เล่นอะไรดี
ออมสินไม่แคสเกม
เข้าเซิร์ฟเล่นดีกว่า อู้ทีเอ็นทีไม่ค่อยเราเนี่ย ซอยโวดีกว่า โอ้โห เต็มเลย
คุณครับ โอ้สิงเข้าเซิร์ฟแล้วออกออกไปเล่นเซิร์ฟสิงก่อน เอาสิงเข้าเซิร์ฟ
วิดีโออยู่เซิร์ฟใคร
ลพบุรีอะ
อืม
เราเล่นเซิร์ฟสิง ออมจินออมจินออมจิน
เซิร์ฟเมื่อกี้ไม่ดี
เซิร์ฟลีโบราณ
ไอแพดดิซื้อที่หลังเมื่อกี้แต่แต่ระบบนี้ก็ดีกว่าเมื่อกี้อะ
ระบบชื่อว่าระบบโบราณใช่ไหม
อืม กินอย่างวะเนี่ย
อุ้ย
สโนวี่ได้เพียบเลย
ไม่มีเซิร์ฟใครขึ้นเลยเหรอ เฮ้ย ขึ้นแล้วสองคน เซิร์ฟหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดกาโซบาสุเซตเฟสเตเวียชีจะ เซคานาเมคูเลกตกตาสกตกตาตึกตึกตาตึก
นี่มีอาวุธป้องกันตัวเลยสโนวี่
บางก็ไม่เป็นไร
แต่มันติด stun ไหมล่ะ
ตึกตึกตา ตึกตึกตา ตา
แต่มันติด stun นะ
ดันกับผีอะ
เยซูว่าไงออมสินเป็นผู้หญิง
ยอมหมอเหม็น
ก็จริงปะล่ะ
ทำไมฉันเก็บของไม่ได้
ตัดต้นไม้ช้าจริง
เซิร์ฟใครออมสิน
The fin the fin the four
โอ้ยนั่นไง
สงสัยงานนี้จะต้อง
Yes sir Yes sir เล่นเซิร์ฟใครไม่ได้เลย
กาก
โอ้ยหลุด
เวลนี้ถึงไม่ดี ยี่ทำให้คนอื่นหลุดเดี๋ยวต้องโดนประหาร
อุ้ยไม้พอ ไม้หมด
เฟยอันแรงก็มีแต่คีเปอร์ คีเปอร์กาซาลีลีตา
เออจี้จะมาอะไรตรงนี้อะฮะ
คีเปอร์กาซาลีคี ซอมบี้ creeper skeleton
อาจจะ
อาจจะ
ออมสินเลย
อืม
แต่นี่รู้อะไรเนี่ย
ช่างมันเถอะนะ
ไหน อะไรอ่ะ
ชาเจละ
โอ้โหสิเด้ย
โอ้
แล้วปุ่มอีกก็เล็กเนี่ยนะ
อยู่เลย
เอาสินเห็นหน้าเลยเห็นหน้าเอาสินเลย
อืม
ทำไมมันเล็กขนาดนั้นปุ่มเดิน
ให้มันเล็กๆก็ดีแล้วให้มันใหญ่หรือไงล่ะ
อะ
ยูโรเล่นเซิร์ฟนี้อยู่หรือเปล่าเนี่ย
หลุด
อ่ะดูเหรอ
เยซูแม็กกี้มาเร็ว
สร้างบ้านนะสร้างบ้านสร้างบ้าน
เปลี่ยน
เซิร์ฟออมสิน
เปลี่ยนตัวก่อน
เฮ้ย
สับสี
เซิร์ฟออมสินขึ้นมาแล้วเร็วเร็ว
เริ่ม รำคาญว่ะ อยากต่อยคนที่ชื่อแม็กกี้ชิบหายแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เสียงดัง ยังไงไม่ค้างเอาค้าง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 เฮีย เฮีย แม่งค้าง
ตึกตึกตาตึกตึกตึกกระตากตึก
โอเคมันหายค้างแล้ว
ตึกกระตากตึก
บอกว่าไงเมื่อกี้
ให้เล่นฮะ ให้ให้ต่อยเราได้ ไม่เดซ
โอเค
ที่พี่ขอยืมก็ไม่ให้
เลย
ไม่สนอ่ะ ที่พี่ขอยืมบ้าง โอ้ย
อ๋อเมื่อกี้เล่นเซิร์ฟเลยเหรอ
เอาสิขอยืมหน่อยที่ชาร์จแบตอะ
ไม่
ออกแล้ว
รีบขายมีดดาบนะอย่าลืม
ไม่เป็นไร
ในเกมใหม่
ออกแล้ว
คุณมากเลยนะออมสิน
ฮะ
ที่ให้แอปเปิลกับฉัน
ใครให้แอปเปิล อืม
แต่เก็บไม่ได้
ค้างไง
อืมทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ปิดเครื่องเตรียมตัวกลับบ้าน
เอออย่าบอก
เครื่อง ลาก่อนทุกคน กลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ออกมาแน่นอนนะเมื่อกี้ ประตูมันครับ
เมื่อกี้ก็เป็นอย่างเงี้ยน้องออมสิน
ประตูมันครับยังไง
ที่เราขอเล่นขอยืมมันก็ไม่ให้
ลิง ทำไงประตู
อืม ค้างได้ค้างดี ลอง นี่มันค้าง
นายเจ้าพวกกระดูกดำนายจะสูงกว่าฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ยอมพวกแกหรอก
ยูโดมาเล่นเซิร์ฟเลยไหม
ไม่ได้
ยูโดได้อยู่ในเซิร์ฟเลยไหมเนี่ย
เล่นเซิร์ฟอยู่ ยังไม่ได้อยู่ แต่อีกไม่นาน
นี่ขายไม่ได้ หยอกเซิร์ฟแล้ว เอาสิทายดีใช่ไหม
นี่ฝนหยุดตกแล้ว หลุด
ใครมันเข้ามาวะเนี่ย
ลิลิเข้า
ทำไมลิเข้าได้แล้วไม่แหลกวะ
โอเค เรามาสร้างบ้านเล็กๆก่อนแล้วค่อยจบคลิปดีกว่า
ขออยู่ด้วยนะ
ไอ้ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
ทำหกนาทีแล้วเนี่ย
ขออยู่ด้วยนะนี่ไม่มีบ้าน นี่ช่วยตัดไม้
เดี๋ยวขออีกสักอีกสักหนึ่งสองนาทีค่อยจบคลิปแล้วกัน
เอาสิเดี๋ยวนี่ช่วยตัดไม้
ไม่รอให้ข้าเข้าไปทำอะไรได้ก่อนสิ
ไม่ได้แล้ว
ขอตัดไม้นะ
เดี๋ยวข้าจะจบคลิปแล้ว
เอาสิเดี๋ยวนี่ช่วยตัดไม้ดุด ทำไมมันชอบดุด
นี่แหละปัญหา
ก็เซิร์ฟหนึ่งลำนี้เจ็ด
เราสร้างแค่กระจึงหนึ่งไว้ก่อนแล้วกัน ให้มันเสร็จก็พอ สร้างให้พออยู่ได้ไปก่อน
อ้าวยัดใจกวาย รอเรือต้องเป็นรอเรือ รอริงต้องเป็นรอริงอ้าวแล้วทำไมรอเรือทำไมรอลิงกระโดดทำไมลิงกระโดดขึ้นอ้าวก็ก็ ริงนั่งอยู่ในเรือไง
ไปคุยขี้เลย
เอ้ยก็เรือนั่งอยู่ในริงไง ไอ้ได้ที่จะดูดีที่จะดูดี
โอเค กลับมาต่อ เราถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แอปเปิลเนี่ย
พูดถึง แอปเปิล ข้าได้พอดีเลย
จำได้ว่าเคยคราฟดาบไว้นี่หว่า อ๋อ ยังไม่ได้คราฟ แล้วกล่องคราฟ โอเค กล่องคราฟอยู่กับตัวเอง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยูโรขอยืมที่ชาร์จแบตหน่อย
ฮ่า
มาแล้วครับ
อาม่าไม่อยู่ปะ
อยู่
ไม่อยู่อาม่าไปไหนแล้วไม่รู้เห็นประตูปิดล็อก
ไปวัดแล้วมั้ง
ยังยังข้าไปโทรศัพท์มาก็อยู่
ก็นั่นแหละอาจจะไป
ไม่เราเพิ่งไปเราเพิ่งไป
แอปเปิลทองใช้ทอง
ใช้บล็อกทองหรือหรือไม่ก็ใช้
ใช้บล็อกทองแปด
ยูโรขอยืมที่
ออมสินนี่มัน
อัน
ชาร์จแบตหน่อย
สกินใครอะ
หน่อย
อะไร
เนี่ยเรียมใส่ใส่อยู่เลย
ก็ skin
ยูโรขอยืมที่ชาร์จแบตหน่อย
จะให้
มันไม่ใช่ skin
นะ
อื
ของเจ้าตัวคนบางคนนะ
ม ให้ดีไหมนะ
ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
แบตเราเหลือศูนย์
พี่ไม่เชื่อหรอก